สวัสดีครับพี่สนั่นหรือว่าพี่เต๋อนะพี่สนั่นพากินพาเที่ยว พี่เต๋อพากินพาเที่ยวพูดเดียวกันนะครับ พามากินนี่ครับขนมจีนน้ำยาปลาครับ ครับ ตีนไก่เล็บมือนางตีนไก่ไตไก่ครับเผ็ดพอป่ะครับเนี่ย นี่ครับเผ็ดพอครับ เดี๋ยวครับ หัวแจ่วให้พี่น้องเบิ่งกันเป็นตาแซ่บนะครับเนาะ รอมาปนหัวจังน้อยครับนี่ ไล่ทิพย์หมดแล้วครับคนธรรมดาครับ พามากินนมกินน้ำยาปลา <laughs> กินแต่ของข้าวๆแล้วก็ ไม่ไหวครับอ่านี่ครับ ซิมเบิ้งครับ ตีนไก่หรือว่าเล็บมือนางตีนไก่ไตไก่อยู่นี่นะครับ ของ สมัยเด็กน้อยผู้เฒ่าเพิ่นห้ามกินเด้เพิ่นลอยกินเนาะครับเนาะมันหยามันมึนผมไปก็ไปลักกินเขาแล้วครับครับซิมเบิ้งครับ จางจะหน่อยอยู่บ่จางหรอกครับแซ่บแล้วครับแซ่บแล้วครับ ครับผม โดยเป็นข้าวแล้วอาจจะข้าวอยู่ครับ อาจจะข้าวสำหรับบางคนนี่ครับตัวครับเลยครับ ตัวเราซื้อมาจากตลาดอันนี้เฮ็ดเองนะครับเด้อ ครับผม ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นซื้อมาสิบห้าบาทครับ เดี๋ยวกินบ่โดนนะครับให้พี่น้องเมืองจัก ห้านาทีสิบนาทีบ่เกินนี้นะครับ แจกเขาเจ้านั้นก็เนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องแฟนคลับ บ้านคุ้มปูนครับกดถูกใจกดกระดิ่งกดเอียงก็ว่าไป นะครับซอยๆกันไปเนาะครับนะ ผมผ่านทุกอย่างนะครับ ผ่านสายหูสายตาพี่น้อง <laughs> คลิปเลี้ยวคลิปสั้นคลิปยาวครับ มีสาระบ่มีสาระก็เฮ็ดไปครับ แจ้งเอาครับครับผม แจ้เขาจะบอกกันนะครับเนาะยาดองจากเบรกหนึ่งนะครับเนาะ สกินเนียดที่เราแล้วครับไปตัดรองทรงอะไรยังสกินเนียดอยู่นะครับ คนหัวล้านตัดทรงใดกับล้าน ไปล้านตัดผมมันก็โอ้ยตัดทรงใดมัน ตัดทรงใดกับล้านเรือเอานะครับเนาะบ่เป็นหยังหรอกครับ คนหัวล้านก็รอได้เลยครับเนาะครับผมนี่นี่ <laughs> ครับผม พอจะเป็นครับยาดองแซ่บครับ โอ้ยจวดจัดไปน้อง กินนี่ไปน้องมึงบ่โดนเนาะ บ่เกินสิบนาทีแล้วครับพี่น้อง อดสาเบิ่งนะครับเด้อ ผ่านมาผ่านกันขึ้นอยู่กับพี่น้องกันพี่น้องเบิ่งหลายกับผ่านนะครับเด้อ จนนี่แฟนคลับก็คือว่าพี่น้องผมละ <laughs> ลุงป่านะอาไอวีเบิ่งให้ผมอยู่ครับเนาะคนในบ้านนะครับเนาะกินครับ ครับผม ทำแรกเจอมะขามเปียกเข้าไป ครับผม <laughs> นี่ครับกินครับ ครับผม แซ่บคือเราครับ แซ่บเพราะแซ่บขึ้นอยู่กับผู้กินยังว่านะครับนี่นี่ครับ ตัวอย่างเดียวครับ กับแก้มตัวอย่างเดียวพอครับ น้ำยาเลยครับ สุดยอดกินไก่นะครับ กินไก่ไก่ไก่นะครับ ก็บางไงครับควับ อืม กินไก่ไก่ไก่ กินไก่พี่น้อง เบิ่งกันนะอ้วนพี่น้อง ไปสั่งมันแล้วไปสั่งมามันได้แค่เจ็ดสิบเจ็ดสิบยังบ่ได้เสียครับครับผม อ้วนหลายเมียก็สิมีละเพิ่นบอกว่าไปกินหลายอ้วนหลายเมียจะทิ้งแล้วเนาะ ครับผม แต่เมียอ้วนก็ผมหมดแล้วครับ ผมเจ็ดสิบเมียก็ผมหมดละเกือบแปดสิบแล้วครับครับผม ครับผม กินกับพี่น้อง กินเนี่ยแซ่บๆพี่น้องเนาะคำยังไงครับพี่น้อง อืม ครับจับสุดยอดมาก อืม ฝากพี่น้องเบิ้งให้นะครับ เบิ้ง ถ้าพี่น้องเบิ้งเดือนหนึ่งพี่น้องเบิ้งพันคนก็ มีรายได้นะครับเนาะ ตอนนี้พี่น้องเบิ้งคลิปผมก็ ประมาณ สองหมื่นสามหมื่นนะครับมีรายได้อยู่ครับ <laughs> บ่ถึงร้อยเหรียญก็บ่ได้เงินนะครับเด้อครับ แฟนคลับก็หลายเลยครับแฟนคลับพี่น้องผมนั่นแหละครับผม พี่น้องผมผมเพิ่นก็ต้องเบิ่งผม นะว่า พี่น้องผมครับผมกินครับ เมียก็เบิ่ง เมียเบิ่งกับลูกเบิ่งอะไรครับลูกก็เบิ่งแล้ว ครับผม ลูกก็นูเบิ่งแล้วก็รำคาญ ไร้สาระ มือกับเมียนะครับ กับกับหลาน หลานเบิ่งคลิปอยู่ครับลูกก็เบิ่งอ่ะ <laughs> อ้วนปวดพอไว้ซั่นเลยครับผม ครับ กินแล้วครับกินครับไม่ไงพี่น้องเบิ่งครับแซ่บๆนัวๆพี่น้อง ผมไปซื้อข้าวปุ้นนะครับ บอกจุดนี้จุดนี้เท่าไหร่พี่หกสิบ ผมได้ซื้อแต่ข้าวปุ้นมาในสิบห้าบาทนะ นี่ไม่เห็นเองนะครับเนาะครับผม เฮ็ดเองแซ่บครับครับ ครับผม อยากใส่เองก็ใส่ไปอ่า เฮ็ดเองก็สุดยอดแล้วครับผม ซื้อข้าวปุ้นมาก็เฮ็ดไอ้นี่แหละ นมจีนเอน้ำยาเฮ็ดเองครับนี่ครับ ไก่ไก่หรือกึนไก่ กินน้ำใดครับพี่น้องอีพอก็ นี่ไปกินแล้วมันยากมันสอนยากครับ คันว่ารักกินก็บ่ได้กินนะครับเด้อ กินไก่นะครับครับผม แต่สมัยนี้อยากกินหยังได้กินเบิดครับ อยู่ตัดอยู่เซเว่นได้กินเบิดครับพี่น้อง ครับผมอยากกินหยังครับผม น้ำมันบกแล้วครับเติมน้ำครับ ครับผม นี่ครับ เติมน้ำมาแล้วพี่น้อง เติมน้ำมาแล้วครับ แปดนาทีแล้วเขาบอกเกินสิบนาทีแล้วครับ เกินนะพี่น้องครับเบิ้งบ่เบิ้งให้ผมครับ เติมน้ำมาแล้วครับ สุดยอด นัวๆพี่น้อง ตัวพี่น้องเลย อยู่มาแล้วตัว ปลอดสารกินบ่ปลอดสารกินเขาก็ต้องกินแล้วครับนะ อันคือมาเขาก็ต้องแช่สักสามสิบนาทีครับ ครับผมแช่น้ำไว้ครับ แช่น้ำไว้แต่วันครับผม ยังไม่กินจะเป็นมันกินแบบบ่ล้างมาเลยเลยครับเด้อ ช่วยนะครับเนาะเอาใช้ทุกอย่างนะครับ ต้องการยอดขายเนาะครับเนาะ ผมก็ต้องแช่ไว้จากสามสิบนาที ผักตัวประเภทครับกินครับ ครับผม แซ่บๆจวดๆจากพี่สนั่น <laughs> ครับผม หลานเบิ้งให้รู้ลูกก็เบิ้ง <laughs> พี่น้องเบิ้งให้เบิดครับ หนักใจอยู่ครับเนาะ คนลูกล่อไปเลยล่อไปลูกกระสุน นี่ครับ <laughs> ลูกเมียเบิ้งคลิปแล้วครับ <laughs> มันใส่ <laughs> ครับผม หลานเบิ้งอยู่ครับผม กินจะครับให้พี่น้องเบิ้งครับข้าไม่ไงครับนี่ครับ ข้าวปุ้น นี่ครับ โอ้ คำใหญ่บด นี่ครับพี่น้อง กินคำใหญ่พี่น้องเบิ้งครับ สิ่งที่ว่าครับ YouTube Facebook เบิ้งไปครับนี่ครับ แซ่บเรื่อง จวดจวด เดี๋ยวเขียนจดน้ำใช่ไหมก็ต้องน้องครับเนาะ อืม สุดยอด ครับผม ฝากไว้ประมาณนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผม YouTube Facebook คลิปสั้นคลิปยาวคลิปสตรีมคลิปเลี้ยวคลิปสั้นคลิปยาวลงเบิดแล้วครับ ผ่านสุยางครับผ่านสายหูสายตาพี่น้องคนหนึ่งถือว่าผ่านนะครับ ผมก็ดีใจครับนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับพี่เต๋อพากิน ลุงสนั่นพาแซ่บลุงสนั่นพาเที่ยว ผู้เดียวกันเนาะครับเนาะเอิ้นเต๋อกัน เป็นสำนักล้าเนาะครับเนาะกำลังลองนะครับเนาะ พี่สนั่นนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แหละครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับรับชมว่ารับชมขอบคุณนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านสวัสดีครับผม